はっは、戻ったぜ、ついに。世界は再び俺のものだ。ふん。
เตรียมพบกับการผจญภัยออกทะเลไปกับพี่เทพเซ็นคูหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์กับตัวละครใหม่ที่มีบทบาทสำคัญต่อจากนี้อย่างริวซุย กัปตันเรือสุดเทพ Doctor Stone ซีรีส์อนิเมะจากมังงะที่ตอนนี้มังงะนั้นได้อวสานลงแล้วมี สองร้อยสามสิบสอง ตอนจบ ส่วนแบบรูปเล่มนั้นมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เล่ม ซึ่งเตรียมจบในเล่ม ยี่สิบหก เร็วๆนี้ ส่วนของพี่ไทยนั้นถือลิขสิทธิ์โดย Siam Inter Comics ออกมาแล้ว ยี่สิบสอง เล่มนั่นเอง Hi Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกม ช่อง GamMariano นะครับ ก่อนอื่นเลยแอดแกมก็ต้องขอฝาก playlist รวมมิตรคลิปแนะนำอนิเมะไว้กับผู้ดูทุกท่าน ไว้ที่ปุ่มตัว ไอ มุมบนขวาด้วยนะครับ และคุณผู้ดูที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub และสองไลค์สองแชร์สอง sub ให้แอดแกม และเราไปรับชมเนื้อหาแนะนำอนิเมะเรื่องนี้กันเลย Let's go Doctor Stone ริวซุย ตอนพิเศษของอนิเมะซีรีส์เรื่อง Doctor Stone ที่มีเนื้อหาต่อจากภาค สอง โดยตอนพิเศษนี้จะใช้เนื้อหาของมังงะเล่ม สิบ ทั้งเล่มมาเล่า ความยาวทั้งหมด หกสิบ นาที ดูให้เป็นน้ำจิ้มก่อนภาค สาม ออก โดยภาค สาม นั้นมีกำหนดฉายภายหลังในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับผม โดยสตูดิโอตอนพิเศษนี้เราก็ได้สตูเดิมจากภาค
Okay.
หนึ่ง และภาค สอง นั่นคือ ที เอ็ม เอส Entertainment นั่นเองครับเรื่องย่อของตอนพิเศษนี้จะโฟกัสไปที่ตัวละครใหม่ประจำมังงะเล่ม สิบ นั่นคือริวซุยนานามิ เขาคือมนุษย์ยุคเดียวกับเซ็นคู ซึ่งเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกะลาสี ซึ่งต่อจากนี้เซ็นคูจะต้องสร้างเรือเพื่อออกผจญภัยต่อ แต่ในส่วนนี้แอดไม่ขอ spoil เพิ่มไปมากกว่านี้นะครับ และเซ็นคูนั้นก็ต้องการตำแหน่งกัปตันเรืออยู่พอดี เขาได้เล็งเห็นความสามารถของริวซุย ก็เลยชุบพี่แกขึ้นมาจากการกลายเป็นหิน และแต่งตั้งให้เป็นกัปตันเรือนั่นเองครับสำหรับตอนพิเศษของเรื่องนี้มีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกา โดยความยาวของตอนพิเศษนี้จะอยู่ที่ หกสิบ นาที ส่วนในไทยนั้นยังไม่มีเจ้าไหน LC มานะครับผม และ Doctor Stone ภาค สาม นั้นมีกำหนดฉายภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผม
Okay.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำตอนพิเศษของอนิเมะเรื่อง Doctor Stone Doctor Stone ริวซุยนั่นเองครับคุณทุกท่านคิดเห็นยังไงกับตอนพิเศษของเรื่องนี้บ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดแกมใต้คลิปนี้กันได้เลยครับ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub ให้แอดแกมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดแกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับทุกคน